เหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านกินอย่างเนาะมื้อนี้
<laughs> ครับ เป็นปลาดุกปลาดุกแห้ง
นี่เลยนะคะ
จะอร่อยฮะอร่อยชอบเป็นปลาแห้งเนี้ยมันกินง่ายปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว นี่นะอยู่ง่ายกินง่ายเด้อผู้บ่าวเฮาเนาะค่ะอันออกนอกบ้านเป็นผู้บ่าวโลด
กินง่ายครับ
<laughs>
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเนาะเมื่อคืนนี้มีใครได้ดูแถลงการผู้ใหญ่บ้านมั่งเอ่ย
<laughs> ฮะ
วันนี้เราก็จะมาถามผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพราะว่ามันก็เคยเกิดประเด็นนี้หลายรอบแล้วเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ เอิ้นเอาง่ายๆเลยเด้เป็นตำแหน่งเดียวในโลก ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ พี่โจไปพูดแล้วมันก็เป็นตำแหน่งเดียวในโลกจริงๆนะ
แล้วก็เป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์แห่งแรกในโลกด้วย
โอ้แล้วพี่โจคิดยังไงรู้สึกยังไงมั่งกับตำแหน่งนี้ ที่ใครก็มอบหมายตำแหน่งนี้ให้
มันรู้สึกแบบเป็นเกียรตินะที่เขาไว้วางใจให้เรา รับตำแหน่งนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ใครมาก็ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
แล้วก็ นะใช่ครับใช่ครับ ประมาณนั้น
นี่นะคะ
รู้สึกเป็นเกียรติที่เขาไว้วางใจให้เรา ดูแลยูทูบเบอร์ในสวน ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านนี่
สวนยาง
เยอะไหมคะพี่โจลูกบ้านพี่โจ
เยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่10-20 รายได้
โอ้โห
ครับก็มีเข้ามาเลยนะ
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
การที่จะมาเป็นแบบลูกบ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้ ต้องยังไงมั่งอ่ะพี่โจวันนี้เราคุยกันสบายๆ
ลุงโจ้ครับ ขอ จับสยองไปที่บ้านแบบนี้หน่อยนะครับ
ครับครับ
โอ้โห
คือตอนเนี้ยคือ กำลังอยู่ในขั้นตอนวางมาตรการว่า ยูทูบเบอร์รายใหม่ที่จะเข้ามาต้องทำอะไรบ้างกำลังร่างหนังสืออยู่ ร่างหนังสือมีกฎมีระเบียบ การอยู่ร่วมกันในกับกลุ่มคนหมู่มาก เราต้อง มีระเบียบนิดหน่อยมีกฎระเบียบนิดหน่อยเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ครับประมาณนั้นฮะ
นี่นะคะก็คือแบบผู้ใหญ่บ้านเราเนาะเมื่อคืนเนี้ยหลายคนอ่ะที่ดูแถลงการของผู้ใหญ่บ้านเลยนะเมื่อวานนี้ แบบ ใครๆก็ลุ้นเนาะโอ้โหหมื่นกว่าเลยนะพี่โจ้ตอนดูอ่ะ
ครับ ครับคนเข้ามาดูเยอะ
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับที่ขึ้นมาไลฟ์เพราะว่า
แบบ
เราเห็นความ ไม่อะไรอะ
ไม่ชอบมาพากล
ไม่ชอบมาพากลเราก็เลยต้องแบบเพราะเฝ้าดูมานานแล้ว เฝ้าดูมานานพฤติกรรมของยูทูบเบอร์แต่ละรายเราเฝ้าดู
ของลูกบ้านเรานี่เลย
ใช่ครับของลูกบ้านเราโดยตรงเลย ว่ามีพฤติกรรมแปลกๆเฝ้าดูมาจับตาดูมานานแล้วก็เลย มาถึงจุดหนึ่ง ที่เราต้องออกมาพูด
ที่เราทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ
เคย
ถ้าเรา
ได้จับเข่าคุยกับเขาไหมอะไรยังไงไหมแบบลูกบ้านแต่ละคนพี่โจเคย
ยังครับเพราะช่วงแรกเนี่ยเราไม่มีกฎระเบียบยังไม่ทำอะไรเป็นรูปธรรม ทีนี้พอหลังจากที่เมื่อคืนแถลงการไปแล้วเราก็จะ จัดระบบระเบียบใหม่ละ นะจัดระบบระเบียบให้มันเป็น มีระบบระเบียบมากขึ้น เราจะได้อยู่ร่วมกันได้แล้วก็ ตอนนี้กำลังร่างหนังสืออยู่เมื่อเช้าตื่นมาก็ร่างหนังสือไว้เราจะต้องทำยังไงบ้าง ฮะ
ก็อยากให้เป็นไปในทางที่แบบ ไอ้นั่นเนาะที่เขาเรียกว่ายังไงนะที่แบบมีกฎ
อืม
อะไรขึ้นของหมู่บ้านของแต่ละคนที่ในโอ้นี่เอ้ย
น้องสวัสดีครับ มากี่คน เหรอ
ตกใจหมดเลยสวัสดีครับน้องฟ้า
มาจากส่วนกลางเราเลยใช่ไหม อ๋อพี่ไม้ส่งมา
ครับผมก็มาแวะเวียนเพราะช่วงนี้ตะเวนอีสานอยู่พี่
อ๋อ อ๋ออ๋อดีดีเลยครับจะได้ช่วยกัน
สวัส
ผมอยู่คนเดียว
โอ้ยเดี๋ยวเป็นไงบ้างพี่ยัง
โอ้สบายดีมา ก็หนาวหน่อยนะหนาวหน่อยนะ
นี่นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
แล้วคืนนี้นอนไหน
นอนปังปอนพี่ปังปอน
อ๋อ
วันนี้เราก็ได้เจอกับน้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งนานมากแล้วเนาะเราไม่ได้เจอกัน
ครับเมื่อคืน เห็นเมื่อคืนมาบ้าน
ใช่ครับ
ป้าถอน
<laughs> นี่นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อนึกว่านอนบ้านป้าถอน
ไม่ใช่ก็แวะมาเยี่ยม
เหรออ๋อ
ก็แวะเวียนมา
กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะ อืมอ่า
นี่นะ มาแบบ แจ่มๆ
ฮะ น้องๆน้องๆมา
รู้สึกยังไงพี่โจ้
ก็ดีใจมีทีมงานมาด้วยละตอนเนี้ยไม่เหงาคนเดียว
นานแล้วไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ใช่ใช่
เยอะมากเลยเนาะทีมข่าวเยอะเนาะ
ครับยอมรับว่าทีมข่าว
ทุกที่ทุกจังหวัดมะ
ของอมรินทร์มีทุกจังหวัดครับเยอะเยอะมาก เยอะมาก
เยอะแบบที่สุดเลยนะคะนี่กับน้องฟ้า
ทีมงานเยอะมาก ครับ
นานแล้วเนาะไม่ได้เจอน้องฟ้า
นานแล้วครับ
โอ้หลายเดือนแล้ว
หล่อเป็นกองนะ
ฮะ
หล่อเป็นกองเลย
โอ้ยตอน
หล่อขึ้นเป็นกอง
นั้นตากแดดทุกวันไงพี่
โอ้ <laughs> ตอนนั้นขึ้นเขานี่แบบบุกสุดๆ
ทั้งขึ้นเขาทั้งอะไร
อืม
นะคะนี่เลย กับน้องฟ้า
ช่วงหลังไม่ค่อยได้ขึ้นเขาแล้ว
ได้ไปอยู่ในเมืองกับเขามั่งใช่ไหม
อืม
ไปอยู่ในเมืองครับ
ลงเขา
ไม่เป็นคนเมือง
ออกจากแบบคนเขาเรียกอะไรนะคนภูเขาไปอยู่ในเมือง
อืม
ก็จากข่าวชมพู่ก็ไปเจอข่าวม็อบ
ลุยม็อบ
ไปเจอแก๊สน้ำตาอยู่
ได้เจอด้วยเหรอน้องฟ้า
เจอครับเจอ
ได้เจอแก๊สน้ำตา
โดนทั้งหมดอ่ะ
โดนหมดครับ
โอ้ คงสนุกเนาะคิดว่าอยากไปดูนะ
ลองไหมอ่ะลองไหมพี่เป้ลองไหมอ่ะ
เว้ยเราดูแต่ในทีวีไงอยากไม่ใช่อยากไปดูไอ้ที่เขาชุมนุมกันหรอก
ลองไหมแก๊สน้ำตา ไม่พี่เป้ไม่ต้องถึงแก๊สน้ำตาพี่เป้เอาแค่สเปรย์พริกไทยก็พอละ
ฮะ มีด้วยเหรอ
มี
มีหน้าเห็นไอ้ที่น้องไอซ์โพสต์โหอะไรวะใส่อะไรวะมนุษย์อวกาศไปเลย
อ่า
<laughs> ยังไม่เคยเห็นเขาชุมนุมกันเนาะ
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงอยู่นะคะนี่เลย วันนี้ไปเลาะไหนมาบ้างแล้วคะน้องฟ้า
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับก็มานี่เลยมาหาพี่โจมาเล่น
อ่า
มานี่เขามีตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอยู่
อืม
ใช่เป็นยังไงน้องฟ้าคิดยังไงกับตำแหน่งนี้
ก็ รู้สึกว่าเหมาะสม
<laughs> แสดงว่าฟ้ามองเพื่อพี่แก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นผู้นำที่ดี
ผู้ดีมีความสามารถครับผม
ไม่ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวในโลกด้วยเนาะยังไม่มีใครได้รับตำแหน่งนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผู้ใหญ่บ้าน YouTube
หมู่บ้านยูทูบเบอร์
ขนาดน้องฟ้ามาอยู่ก่อนนะพี่โจ้
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่มี YouTube เนาะยังไม่ค่อยมี
ยัง
YouTube
ใช่
ตอนนั้นมีแค่ลุงหอมมีพี่เป้ไม่กี่คน
อืม
นานแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเยอะขึ้น
อ่า เยอะขึ้น
ถ้าน้องฟ้าอยู่นานกว่านี้ก็อาจจะได้รับตำแหน่งนี้นะ
ก็เลย เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ช่วยใช่ไหม
หรือไม่ก็อสม
ผู้ช่วย อบต
<laughs>
เขามีผู้ใหญ่บ้านแล้ว
กำนันยังไม่มีนะหรือเขาอาจจะเลื่อนน้องฟ้าถ้าอยู่อีกหน่อยอาจจะเลื่อนพี่โจ้เป็นกำนัน
กำนันไม่มีใช่ใช่ อ่า
ใช่ครับ
น้องฟ้าก็อาจจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านหนู
ผู้ใหญ่บ้าน แล้วทีมงานก็จะเป็นผู้ช่วยเป็นอสมเป็นอบตเรื่อยๆไป <laughs> อันนี้เอาฮานะ
ใช่ <laughs> ครบที่นี่เลยเนาะครบที่นี่เลยนะคะหนึ่งเดียวในโลก
อันนี้เอาฮา
พยายามจะให้มันถึง8 นาทีแล้วเนี่ยมันไม่ถึงสักทีมันนานจังเลย
อืมก็เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
<laughs> ทำไมมันนานจังเลย
ๆคุยน้องฟ้าบ้าง
จ้าไอ้นี่ดูโอ้โหน้องฟ้า
กี่นาที
ขาวขึ้นไหมเนี่ย ขาวขึ้นไหมเนี่ย
มันใส่ขึ้นมากกว่าครับพี่ไม่ได้ขึ้นเขา
ไม่ได้แบกของไม่ได้แบกกระสอบแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แบกกระสอบใช่ครับ
วันนี้ก็ได้มาดูพื้นที่เก่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แปลกตาไม่มากไหมคะ
มันก็แปลกตาเยอะพี่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยอย่างเช่นตรงนี้เป็นลานโล่งๆเป็นสวนยางตอนนี้ผมนึกว่ารีสอร์ท
อืม อืม
<laughs> เฮ้ยน้องฟ้าต้องนี่
ข้างหลังมีนะ
มีใช่ไหม
มีรีสอร์ทนี่หมู่บ้าน YouTube นี่
กระท่อมรีสอร์ท กำลังขึ้น
เนี่ยฝั่งเนี้ยยิ่งถ้าคุณผู้ชมได้ดูข่าวเนี่ยก็อาจจะ
กำลังขึ้น
รู้สึกยังจำไม่ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยคือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เจอเสื้อส้มอะครับ
อืม อืม
มันยังไม่โล่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ย คุณผู้ชมจะจำได้ว่าตอนนั้นมันรกมาก แต่พอมาตอนนี้โอ้โหเตียนโล่งแล้วเต็มไปด้วยหมู่บ้าน
คือแปลกตาขึ้นเลยใช่
แปลกตา
ข้างหลังตรง
ไหมคะเนี่ย
เยอะครับ
กอไผ่ไงที่เจอเสื้อส้มตรงกอไผ่
เนี่ยครับตรงกอไผ่ข้างล่างตรงนี้คือจุดที่เจอเสื้อส้ม
เรายังไม่ได้เคยไปเลยนะตรงนั้นน่ะ
เราจำได้ว่าตอนนั้นตอนบุกเข้าไปเนี่ยคือป่ารกมากเลยครับแต่พอมาตอนนี้คือเตียนโล่งหมดเลย
วันนี้ก็ มาแบบ ยังไงนะแปลกหูแปลกตามากขึ้น
ครับ
กับสถานการณ์ของวันนี้นะคะ เราได้กลับมาเจอน้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์เปลี่ยนใหม่ตรงที่เป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่กกอกแล้ว
ใช่
เวลาเปลี่ยน
<laughs> การเวลาเปลี่ยนสถานที่ก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
การเวลาเปลี่ยน ขอบคุณครับขอบคุณครับ